ของใครของใครของเจ้าบ่าวใช่ไหม ของเจ้าบ่าว แล้ว เล็กให้แม่ กับเจ้าบ่าวด้วย คล้องทางนี้ไหมหรือไงเอาแบบนี้เลยเหรอ หรือจะให้ทางนี้คล้อง
เดี๋ยวก็คล้องลุงพลไง
อ๋อ เดี๋ยวนะช้าๆครับหนึ่งสองสาม แม่คล้องนะ เดี๋ยวอย่าพร้อมๆกันนะอย่าไปทิ้งนะอย่าพร้อมกันครับเดี๋ยวแป๊บนึง พร้อม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะช้าๆครับช้าๆครับเดี๋ยวพร้อมๆกันเลยนะใหม่นะ ครั้งหนึ่งนะ
สองคนว่า นั่งหลังวางพวงมาลัยอ่ะ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยครับจัดพวงมาลัยเรียบร้อย อะไรครับทางนี้ครับให้เรียบร้อยนิดนึง เดี๋ยวนะครับผมขอนิดนึงครับช้าๆนะไม่ต้องรีบนิดนึงนะครับ ไม่เห็นพ่อเลย นิดนึงครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวช้าๆนะครับช้าๆโทษทีครับโทษทีนะครับ ให้พอเลยครับ
อยากเห็นขนจมูก <laughs> อยากเห็นขนจมูก
ยืนข้างหลังแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ยืนข้างหลัง